ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ 201 นะคะ ตั้งแต่ข้อที่ 201 ถึงข้อที่ 480 โจทย์ของเขาก็คือกรุณาเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุดที่จะเติมลงไปในช่องว่าง มาดูว่าเขาพูดว่ายังไงนะคะ โจทย์ของเขาก็คือ 201에서 480 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오. 201에서 480 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오. ก็คือกรุณาเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุดที่จะเติมลงในช่องว่าง ที่จะเติมลงในช่องว่างก็คือ 빈칸에 들어갈 แล้วก็ข้อที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสมที่สุดก็คือ 가장 알맞은 것을 แล้วก็กรุณาเลือกก็คือ 고르십시오 นั่นเองมาดูข้อที่ 201 นะคะ ข้อที่ 201 นะคะ จะเป็นการสนทนาระหว่างคากับนามาดูว่าคานะคะเขาพูดว่ายังไง คานะคะพูดว่า 괜찮아요? 많이 아파 보여요. 괜찮아요? 많이 아파 보여요. 괜찮아요 ก็คือเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แต่ว่าถ้าเราแปลตามตัวก็คือไม่เป็นไรใช่ไหมนะคะ แต่ว่าเพื่อให้เข้ากับรูปประโยคนะคะ เราก็เลยแปลว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ แล้วก็많이 아파 보여요 ก็คือดูไม่ค่อยสบายมากเลยค่ะ ดูไม่ค่อยสบายก็คือ아파 보여요 많이ก็คือมากนั่นเอง แล้วก็นะคะนาก็เลยตอบไปว่าจุดๆ 에 걸었어요 에 걸었어요 ก็คือเป็นนะคะจุดๆก็คือให้เราใส่นะคะ ถ้าเราเป็นหรือว่าติดนะคะนำมาใช้กับเป็นโรคติดโรคนะคะ เราก็จะใช้นะคะโครงสร้างก็คือ A แล้วตามด้วย 걸리다 แต่ว่านี้ผันเป็นรูปอดีตเพราะว่าเราเป็นไปแล้วนะคะ แล้วก็หาคำนะคะมาใส่นะคะหน้า A นั่นเอง แล้วก็นะคะ 열도 나고 목도 아파요 ก็คือมีไข้ด้วยแล้วก็เจ็บคอด้วยนั่นเอง 열도 나고 ก็คือมาจาก 열이 나다 ก็คือมีไข้ แต่ว่าเราใส่ไวยากรณ์โดแล้วก็จุดจุดโกนะคะ แล้วก็จุดจุดโดเข้าไป ก็คือด้วย แล้วก็จุดจุดด้วย เดี๋ยวเราเรียนไวยากรณ์เพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือต้องจำนะคะ แล้วก็목도 아파요 ก็คือมาจาก목ก็คือคอ 아파요 ก็คือมาจาก아프다ก็คือเจ็บป่วย หรือว่าไม่สบายนะคะ จุดจุดเอ걸었어요 ก็คือเป็นจุดจุดค่ะ 열도 나고 목도 아파요 ก็คือมีไข้ด้วยแล้วก็เจ็บคอด้วยค่ะนั่นเองทีนี้เราก็มาดูว่าข้อไหนนะคะที่เราจะเติมลงไปในช่องว่างนะคะมาดูข้อที่1 ยักษ์ก็คือยา แล้วก็ข้อที่2นะคะพยองวอนก็คือโรงพยาบาล แล้วก็ข้อที่3ก็คือขีชิมก็คือไอหรือว่าการไอ แล้วก็ข้อที่4คัมกีก็คือหวัดหรือว่าไข้หวัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะข้อที่จะเติมลงไปข้างหน้า A แล้วตามด้วยคอรซอยโยก็คือตอบข้อที่4นะคะก็คือคัมกี เราก็จะได้เป็นคัมกีเอคอรซอยโยก็คือเป็นไข้หวัดค่ะ 열도 나고 목도 아파요 มีไข้ด้วยแล้วก็เจ็บคอด้วยค่ะนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะข้อ201นะคะตอบข้อที่4นั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูข้อที่202นะคะ ข้อที่202นะคะมาดูว่าคากับนานะคะเขาสนทนาว่ายังไงนะคะ มาดูคานะคะพูดว่า 토요일에 뭐 할 거예요? 토요일에 뭐 할 거예요? ก็คือจะทำอะไรในวันเสาร์คะ จะทำอะไรนะคะก็คือ 뭐 할 거예요 แล้วก็ในวันเสาร์ก็คือ 토요일에 แล้วก็นะคะมาดูนานะคะเขาตอบว่าไงนะคะ นานะคะก็เลยพูดว่า 집 근처에 있는จุดๆ에서 산책도 하고 운동도 하려고 해요. 집 근처에 있는จุดๆ에서 산책도 하고 운동도 하려고 해요. ก็คือตั้งใจว่าจะไปเดินเล่นด้วย แล้วก็ออกกำลังกายด้วยที่นะคะจุดๆที่อยู่แถวแถวบ้านนะคะ ที่อยู่แถวแถวบ้านนะคะก็คือ집 근처 있는นะคะจุดๆแล้วก็ 에서เราชี้ 에서เพราะว่าสถานที่นั้นนะคะมีการกระทำเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ 산책도 하고ก็คือเดินเล่นด้วยแล้วก็운동도 하려고 해요 ก็มาจาก운동도 하ตัวนี้คือมาจาก운동도 하다ก็คือออกกำลังกายด้วยแล้วก็려고 해요นะคะเป็นไวยากรณ์ก็คือตั้งใจว่าจะนั่นเอง เราก็มาดูว่านะคะเราจะ ใส่ข้อไหนนะคะเติมลงไปนะคะจะได้ถูกต้องเหมาะสมที่สุดนะคะ มาดูว่าข้อไหนนะคะ ที่จะ เติมลงไปนะคะมาดูข้อที่1นะคะคงวอนก็คือสวนหรือว่าอุทยานหรือว่าสวนสาธารณะ แล้วก็ข้อที่2ก็คืออึนเฮงก็คือธนาคาร แล้วก็ข้อที่3ก็คือยองฮวากวนยองฮวากวนก็คือโรงหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์ แล้วก็ข้อที่4ก็คือ ขวัญกว้างอาเนเซนทอ ขวัญกว้างอาเนเซนทอก็คือศูนย์ให้ข้อมูลการท่องเที่ยวนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมที่สุดก็คือตอบข้อที่1นะคะก็คือสวนสาธารณะนั่นเอง เราก็จะได้เป็น집 근처에 있는 공원에서 산책도 하고 운동도 하려고 해요 ก็คือตั้งใจว่าจะไปเดินเล่นด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วยที่ สวนสาธารณะที่อยู่แถวแถวบ้านนั่นเอง มาดูคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ที่ต้องจำนะคะ เผื่อว่านะคะไปเจอกับข้อสอบข้ออื่นๆนะคะจะได้ทำได้นะคะ มาดูคำศัพท์ที่ต้องจำนะคะก็คือ괜찮다 괜찮다ก็คือไม่เป็นไรแล้วก็ดีหรือว่าไม่เลวหรือว่าพอใช้ได้หรือว่าพอควร หรือจะแปลว่าดีพอใช้หรือว่าปลอดภัยหรือจะแปลว่ามั่นคงก็ได้ จำไว้ว่านะคะคำหนึ่งของภาษาเกาหลีนะคะจะมีหลายความหมายมากเพราะฉะนั้นนะคะต้องจำให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็คำต่อไปก็คืออาพืดะ อาพืดะก็คือเจ็บหรือว่าปวดหรือว่าป่วยหรือว่าไม่สบาย แล้วก็คำต่อไปก็คือยอรีนาดะ ยอรีนาดะก็คือมีไข้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็คือมก มกก็คือคอหรือว่าลำคอหรือว่าในคอ แล้วก็คำต่อไปก็คือขึ้นชอ ขึ้นชอก็คือที่ใกล้หรือว่าที่ใกล้ๆหรือว่าที่ใกล้เคียงหรือว่าบริเวณใกล้เคียงหรือว่าแถวหรือว่าแถวแถวนะคะ แล้วก็ สันเชคคาดะนะคะสันเชคคาดะ สันเชคคาดะก็คือเดินเล่นนั่นเอง นี่คือคำศัพท์นะคะที่ต้องจำแล้วก็นะคะมาดูไวยากรณ์ที่เราต้องจำนะคะ จากข้อสอบนี้นะคะ มาดูไวยากรณ์นะคะที่ต้องจำอันแรกก็คือ ผันสระแล้วตามด้วยโพอีดะ ก็คือดูจุดๆแต่ว่าเราจะนำมาใช้กับกริยาบอกสภาพนะคะอย่างเช่น ป่วย สวยหรือว่าไม่สบาย หรือว่ายากง่ายพวกนี้นะคะนี่ก็คือกริยาบอกสภาพนะคะ ผันสระแล้วตามด้วยโพยดะก็คือดูจุดๆอย่างเช่นดูไม่สบายดูสวยดูรวยดูยากดูง่ายนะคะ แล้วก็ ไวยากรณ์ที่2ก็คือจุดๆ a แล้วตามด้วยคอลีดะ ก็คือนำมาใช้กับเป็นหรือว่าติดก็คือนำมาใช้กับ เป็นโรคติดโรคนะคะถ้าเราเป็นหรือว่าติดอะไรนะคะโครงสร้างก็คือ สิ่งที่เราเป็นหรือว่าติดนะคะคำนามข้างหน้า a นะคะ แล้วตามด้วยคอลิดะก็คือเราจะใช้คำนามนะคะแล้วตามด้วย a แล้วตามด้วยคอลิดะ แล้วก็ไวยากรณ์ตัวต่อไปนะคะก็คือ คำกริยานะคะแล้วตามด้วยอือหรือว่าลีอือก็คือถ้ามีตัวสะกดเราจะใช้อือไม่มีให้ใช้รีอือแล้วตามด้วยกอยโย ก็คือจะหรือว่าอาจจะหรือว่าน่าจะ อันนี้ต้องจำนะคะเพราะใช้พูดบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ ไวยากรณ์ตัวต่อไปก็คือคำกริยานะคะแล้วตามด้วยนึนแล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ อันนี้จะแปลว่าที่จุดๆก็คือนำมาใช้กับรูปปัจจุบันก็คือการทำให้คำกริยากับคำนามสัมพันธ์กันหรือว่าทำให้เป็นกลุ่มคำหรือว่าทำให้เป็นวลีนั่นเองก็คือ ที่จุดๆอย่างเช่นที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเห็นไหมคะสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆบ้านนั่นเอง อันนี้ต้องไปเรียนนะคะ ตามคลิปย้อนหลังนะคะเพิ่มเติมเพราะว่าไวยากรณ์นะคะต้องใช้นะคะในการพูดภาษาเกาหลี แล้วก็ไวยากรณ์ตัวต่อไปก็คือ นามนะคะตามด้วยโดแล้วก็ฮาโกแล้วก็ตามด้วยนามแล้วก็ตามด้วยโด ก็คือ จุดๆด้วยและหรือว่าแล้วก็จุดๆด้วยนั่นเอง อันนี้ก็ใช้พูดบ่อยนะคะ แล้วก็นะคะ คำกริยานะคะตามด้วยอืเรียวโกฮาดะถ้ามีตัวสะกดเราจะใช้อืเรียวโกฮาดะแต่ถ้าไม่มีเราจะใช้เรียวโกฮาดะ ก็คือตั้งใจว่าจะหรือว่าอยากที่จะหรือว่าว่าจะหรือจะแปลว่ากำลังจะจุดๆแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำ ถ้าใครอยากเรียนไวยากรณ์เพิ่มเติมนะคะก็สามารถเรียนนะคะตามคลิปย้อนหลังได้นั่นเอง